สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ sale Best นะครับเดี๋ยววันนี้เบสพามาตามสัญญานะครับว่าสรุปตกแต่งนะครับว่าสีดำรอบที่แล้วนะฮะที่ตกแต่งยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยประจำปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับและที่สัญญาไว้ครับก็คือวันนี้เป็นคิวของสีขาวมุกครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าทั้งหมดนะครับที่เบสส่งมอบกว่า หนึ่งร้อย คันในปีที่ผ่านมานะครับว่าสีขาวมุกส่วนใหญ่แล้วนะครับกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลูกค้าเลือกตกแต่งออกมาแนวไหนนะครับวันนี้เราจะพาไปดูกับ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเรามาดูกันว่าไม่ว่าจะเป็น Plus Premium หรือ Elite นะครับสามารถตกแต่งออกมาได้เหมือนคันนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับด้านหน้าของ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเพิ่มความรู้เก็บข้อมูลให้นิดนึงแล้วกันนะครับเครื่องยนต์ของ Pajero Sport นะครับจะมีเครื่องยนต์เดียวก็คือ สองพันสี่ นะครับดีเซลนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ระบบแบบ m y w e นะครับ Clean Diesel นะครับเป็นแบบแปรผันด้วยนะฮะ วี จี Turbo นะฮะตัวนี้ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับในเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลนะก็หมายความว่ารถทุกรุ่นของ Pajero Sport มีแค่เครื่องยนต์เดียวนะครับไม่มี สองพันแปด ไม่มี สามพัน นะครับตัวนี้เรามีเครื่องยนต์เดียวตัวเดียวทีเดียวจบนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ Pajero Sport คันนี้คือรุ่น Elite Edition อันไหนมันมีมาจากโรงงานอยู่แล้วจะบอกว่ามีมาจากโรงงานอยู่แล้วอันไหนติดตั้งเพิ่มเติมจะบอกนะฮะและอันไหนมันสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ก็จะบอกเหมือนกันนะฮะเรามาดูกันอ่ะฝากระโปรงด้านหน้านะครับรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะจะมาพร้อมกับตัดโลโก้สีดำตัวนี้เป็นโลโก้ Pajero Sport นะฮะมาจากโรงงานเลยถ้าเป็นรุ่น Elite Edition จะติดตั้งมาแบบนี้เลยถ้าเป็นสีดำเหมือนคลิปที่แล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นโครเมียมเนาะเพื่อให้ตัดกับพื้นหลังที่มันเป็นสีดำก็คือตัวถังของรถนะฮะแต่คันนี้เป็นสีขาวโลโก้ก็เลยเป็นสีดำหมายความว่าถ้าคุณลูกค้าไม่ได้แบบว่าอยากได้เป็น Elite Edition อยากได้แค่ Plus Premium ลูกค้าอยากติดหล่อๆเท่ๆแบบนี้เพิ่มเติมได้ไหมอันนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับและเราติดตั้งของแท้ให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นโลโก้ตัวเดียวที่มาจากโรงงานของ Pajero Sport Elite เลยนะฮะอ่ะตัวนี้ Elite ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วถ้าเป็น Plus Premium ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเนาะกระจังหน้าครับกระจังหน้าด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำใช่ไหมฮะปกติแล้วรุ่น Plus Premium เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินอันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานก็ถูกพ่นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะก็หมายความว่า Elite ด้านหน้าจะมีที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นสเปคมาตรฐานเลยก็คือโลโก้และกระจังหน้าพ่นดำมาอยู่แล้วแต่คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมและทุกรุ่นของ Pajero Sport สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เหมือนกันก็คือด้านนี้ครับตรงนี้ครับจะเป็นคิ้วด้านหน้านะครับความจริงเนี่ยมันเป็นโครเมียมทุกรุ่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Plus Premium Elite เป็นโครเมียมหมดนะฮะอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้มันตัดดำตัดขาวออกมาหล่อๆนะครับเบสก็เลยจัดบอกว่างั้นพี่พ่นดำจากโครเมียมเป็นดำไหมเป็นดำเงาไหมเพราะว่าเราใช้สีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการพ่นเนี่ยเป็นของมิตซูโดยตรงเลยนะครับก็ได้มาตรฐานเลยรับประกันต่อเนื่องให้ด้วยอันนี้ลูกค้าก็เลยมั่นใจว่าเอ้ยถ้านั้นทำทั้งทีอ่ะขอทีเดียวจบนะฮะไม่อยากมาแก้งานไม่อยากนู่นนี่นั่นนะฮะก็ทำการเป็นพ่นสีดำเลยนะฮะก็หมายความว่าตรงนี้จากที่เป็นโครเมียมก็ทำการพ่นสีดำให้หล่อๆเลยมาดูชุดแต่งด้านล่างนะครับชุดแต่งด้านล่างตัวนี้เป็นชุดแต่งยอดฮิตนะฮะความจริงชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยมันจะมีสองแบบนะจะเป็น วี หนึ่ง กับ วี สอง ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น วี สอง แต่เป็น วี สอง ที่พิเศษปกติแล้วครับ วี สอง ตรงนี้คลิปสีแดงเนี่ยมันจะเป็นสีดำก็คือจะเป็นสีดำสีดำด้านแบบตัวถังตรงนี้แหละแต่ว่าอันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมว่าอยากให้แบบกิมมิคสีแดงเข้ามิดนิดนึงอาจจะเป็นว่าความชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะก็เลยจัดการพ่นตรงนี้เก็บเป็นงานสีแดงให้นะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า วี สอง เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ ตรงนี้พ่นดำเงา ตรงนี้พ่นสีดำตรงนี้พ่นสีแดง เราสามารถ custom นะครับออกมาในแบบที่คุณลูกค้าต้องการได้นะครับอ่ะ recap ด้านหน้าให้นะครับ รุ่นนี้ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อ ทุกรุ่นของ Pajero Sport Plus ล้านสาม Premium ล้านห้า Elite ล้านสี่เอ้ย Elite ล้านห้าเหมือนกัน แล้วก็ขับสี่ล้านหกก็สามารถตกแต่งด้านหน้าออกมาแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน คุณชอบหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคุณอยากได้รุ่นพัทใช่ไหมแบบนี้ทำได้เช่นกันนะฮะอ่ะด้านหน้ายอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสอง สรุปมาก็คือตกแต่งประมาณนี้คือติดตั้งโลโก้พ่นกระจังหน้าพ่นคิ้วหน้าติดตั้งชุดแต่งนะครับสี่อย่างนะก็จะออกมาหล่อๆในรถสีขาวเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างดีกว่าครับว่าด้านข้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้านะครับเลือกตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับด้านข้างของ Pajero Sport Elite Edition แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะฮะ ก็อ่ะ Elite ถ้าเป็น Elite นะฮะ กระจังหน้าราวหลังคาจะถูกพ่นสีดำมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้พ่นเพิ่มเติม คือนี่เลยครับเสา A นะครับลากยาวไปถึงด้านหลังนะครับเขาเรียกว่าพ่นครึ่งคัน อันนี้เราทำการพ่นครึ่งคันเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะฮะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าคันนี้ให้สรุปง่ายๆก็คือการพ่นงานเก็บงานโครเมียมทั้งหมด แล้วก็พ่นเป็นดำครึ่งคันนะครับ เก็บงานโครเมียมมีชิ้นไหนบ้างที่ลูกค้าพ่นเพิ่มเติมนะครับหนึ่งเลยหูกระจกนะครับ ปกติแล้วเป็นโครเมียมทุกรุ่น พัดพรีเมียมโครเมียมหมดนะฮะ ขอบกระจกตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะฮะเป็นโครเมียมทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่โครเมียมหมด มือเปิดอ้าวอันนี้นะฮะลูกค้านะฮะไม่ได้พ่นนะฮะอยู่ที่ความชอบเหมือนที่เบสบอกว่าเราสามารถ custom ได้นะว่าเฮ้ยตรงไหนเราชอบประมาณไหนตรงไหนเราอยากให้มันคงความเงาไว้นะฮะก็หมายความว่าคันนี้ของพี่สงกรานต์นะเลือกพ่นครึ่งคันหูกระจกขอบกระจกแต่มือเปิดขอไว้เป็นโครเมียมอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวว่าเอ้ยเวลาเปิดเนี่ยมันรับกับตัวถังและสีรถนะฮะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับว่าชอบโทนสว่างในการเปิดประตูเนาะอันนี้ก็แปลว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถเลือกแบบนั้นได้นะครับอ่ะติดตั้งเพิ่มเติมมีอะไรอีกครับกันสาดคงแท้ให้เหมือนเดิมนะครับกันรอยมือจับ Kevlar นะฮะอันนี้ก็เป็นของแท้ให้เหมือนเดิมกันสาดก็เวลาเราแบบจอดรถในที่ร้อนๆนะฮะก็สามารถลดกระจกนะครับเพื่อระบายความร้อนในรถได้นะเผื่อใครลืม power bank ไว้ลืมพวกสปงสเปรย์ไว้นะฮะจะได้ไม่ระเบิดคารถนะฮะอันนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็กันรอยมือเปิดตัวนี้ก็สำหรับใครที่เป็นเล็บแหวนนะฮะใช้รถไปนานๆตรงนี้ภายในหลุมเนี้ยโหเป็นรอยขนแมวหมดนะครับไม่สามารถทำงานแก้ไขได้เลยนะฮะวันนี้เราก็เลยแก้ไขก่อนส่งมอบให้โดยการติดกันรอยมือจับ Kevlar ให้นะครับมาดูชุดแต่งยอดฮิตกันต่อนะฮะว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเหมือนที่ย้ำในคลิปสีดำนะฮะว่าชุดแต่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะจะติดแค่สเกิร์ตหน้าหลังสเกิร์ตหน้าหลังคิ้วล้อสเกิร์ตหน้าหลังคิ้วล้อกลับข้างคันนี้จัดหนักจัดเต็มครับก็ติดตั้งสเกิร์ตหน้าหลังคิ้วล้อตรงนี้เป็นสีดำเนาะตัดกับตัวถังรถอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็กลับข้างนี่เลยนะฮะติดมาแบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M มาแบบครบชุดเลยสี่อย่างนะครับสเกิร์ตหน้าหลังคิ้วล้อและกลับข้างมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงแม็กของ Pajero Sport นะฮะ Elite Edition จะเป็นสีดำเท่านั้นนะฮะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสี two-tone ได้ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องทำการสลับหรือต้องการซื้อเพิ่มนะฮะให้เป็นสี two-tone เหมือนในรุ่นพัทหรือพรีเมียมแต่ตัวเนี้ยจะเป็นสเปคเดียวกันนะครับขอบยางเดียวกันล้อแม็กลายเดียวกันแค่ว่าของ Elite เนี่ยจะถูกพ่นดำมาเท่านั้นเองจากโรงงานนะครับหมายความว่าถ้าเป็น Elite ที่มันมาจากโรงงานเนี่ยก็จะมีแค่ราวหลังคาสีดำหลังคาสีดำตรงนี้ไม่ใช่นะครึ่งคันไม่ใช่นะล้อสีดำนะครับที่มาจากโรงงานที่เราเห็น ครึ่งคันหูกระจกนะฮะขอบกระจก อันนี้คือการพ่นเพิ่มเติมนะครับ หมายความว่าลูกค้าส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าเลือกเป็นรถสีขาว ถ้าเลือกตกแต่งเมื่อไหร่นะโอกาสที่จะเป็นจบแบบว่าพ่นครึ่งคันเก็บงานโครเมียมมีสูงมากนะครับ อันนี้ก็เลยมาสรุปให้ฟังว่าเอ้ยถ้าเราต้องการตกแต่งแบบไหนเนี่ยตอนนี้ที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคือแบบที่ยอดฮิตที่สุดนะฮะก็วันนี้ก็เลยจัดมาพามาดูกันนะครับด้านข้างก็ประมาณนี้ในการตกแต่งเดี๋ยวเรามาดูภายในของ Pajero Sport Elite สีขาวหน่อยรอบที่แล้วเราเห็นสีดำไปแล้วนะว่าภายในมันเป็นสีน้ำตาลเข้มและคันสีขาวเนี่ยจะเป็นสีอะไรครับเรามาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดประตูแล้วให้ดูภายในแล้วนะครับภายในจุดเด่นของ Pajero Sport Elite Edition เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นขับ สอง หรือขับ สี่ นะครับจะเป็นเบาะหนังคูเล่มูเล่นะฮะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลกันความร้อนนะฮะแล้วก็เดินหน้าดีไซน์แบบสปอร์ตให้เลยนะฮะก็ถ้าใครชอบภายในสีน้ำตาลเข้มก็ต้องเลือกเป็น Pajero Sport Elite Edition เท่านั้น ถ้ารุ่น Plus Premium จะเป็นภายในสีดำแต่เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคราวนี้นะครับหน้าจอต่างๆนะครับรุ่น Elite Edition จะเป็นรุ่นท็อปสุดของเราแล้วแต่เราจะแยกแค่ขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อเท่านั้นหมายความว่าออปชั่นระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาช่วยถอยออกจากช่องจอดนะครับช่วยชะลอการเบรกนะครับ Adaptive Cruise Control ที่ผมเคยทำคลิปต่างๆไว้แล้วเนี่ยในรุ่นนี้มีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะฮะแต่ไม่ได้แยกขับสองขับสี่เนาะขับสองคุณก็ได้ครบหมดเลยต่างกันแค่เกียร์โฟนั่นเองที่ต่างกันนะฮะอ่ะตัวนี้เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับคันนี้แถมเพิ่มเติมให้อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงของยิบย่อยๆเนี่ยที่มันสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะก็คือกล้องบันทึกการขับขี่นะครับรุ่น Elite Edition จะมีมาจากโรงงานอยู่แล้ว Scuff Plate แอล อี ดี นะครับแบบมีไฟอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Plus Premium สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่คราวนี้ถ้าเป็นรุ่นเบาะอย่างเงี้ยเบาะภายในอย่างเงี้ยถ้าเป็น Plus Premium อยากตกแต่งแบบภายในเป็น Elite ได้ไหมอันนี้ไม่สามารถทำได้นะฮะเราต้องแจ้งก่อนนะอ่ะเราได้แค่ของแต่งเล็กๆน้อยๆงานพ่นสีนะครับที่สามารถทำให้เหมือนรุ่น Elite Edition ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งด้านหลังกันดีกว่าครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาด้านหลังเลือกตกแต่งอะไรมากที่สุดกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไล่จากบนลงล่างให้เหมือนเดิมนะครับ สปอยเลอร์จะถูกพ่นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition เนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Plus Premium จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็หมายความว่าถ้าเป็นรถสีบรอนซ์เงินก็เป็นสีบรอนซ์เงิน รถสีขาวสปอยเลอร์ก็เป็นสีขาวนะครับ ต้องเพิ่มเพิ่มเติมเนาะ แต่อันเนี้ยจะพ่นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ คิ้วมือเปิดนะครับ ความจริงตรงส่วนนี้เป็นโครเมียมนะ แต่อันเนี้ยพี่สงกรานต์นะครับ เลือกที่จะพ่นเป็นสีดำไม่ได้เลือกเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ด้วย อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ ใครชอบแบบไหนเลือกแบบที่ตัวเองต้องการได้เลย ก็อยากให้เป็นโทนดำไว้ก็เก็บงานโทนดำแบบนี้ได้นะครับ ก็มือเปิดจะเป็นสีดำนะ โดยการพ่นเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูด้านล่างยอดฮิตกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราตกแต่งให้กับคุณลูกค้านะครับ เหมือนเดิมครับถาดท้ายนะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับเผื่อว่าเราเหมือนเช่นเคยขนของพวกมีน้องมีน้ำอะไรนะครับเผื่อมันหกเนาะมันจะได้ไม่ไปซึมพรมนะฮะแล้วจะเป็นกลิ่นอับอะไรเนี้ยก็ safety ได้ประมาณนึงเนาะเผื่อว่าใครแบบว่าเอ้ยเบสบอกขนน้ำได้โหเล่นเป็นลิตรเลยนะทำหกอันนั้นก็ช่วยไม่ไหวนะฮะอันนี้ก็ safety ได้ประมาณนึงมาพร้อมกับกันรอยฝาท้ายครับที่ติดตั้งให้ครับเผื่อว่ามีการขึ้นลงนะครับหรือขนของนะครับก็จะ safety ตัวถังและสีได้นะเวลาเกิดแบบพลาดพลั้งนะฮะหลุดมือนะฮะกระแทกเข้าตัวรถนะฮะตัวรถก็ไม่เป็นรอยนะครับตัวนี้จะ safety ให้นะครับอ่ะสุดท้ายครับชิ้นที่สี่ฮะผม recap ให้มีมือเปิดมีถาดท้ายมีกันรอยฝาท้าย ชิ้นที่สี่ครับชิ้นสุดท้ายครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งยอดฮิตนะฮะแต่ว่าความจริงอ่ะชุดแต่งอ่ะเราสามารถเลือกได้นะว่าเป็นแบบไหนอันเนี้ยครั้งที่แล้วถ้าเป็นสีคลิปในสีดำคือแบบไม่มีท่อเนอะอันนี้คือท่อเหลี่ยมและอีกคลิปหนึ่งก็คือท่อคู่นะฮะเราสามารถไปหาดูจากคลิปเก่าได้ คันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะครับ ตรงนี้มีคำว่า Rider ด้วย มีไฟเบรกด้วยเวลาเบรกนะฮะ แล้วก็เป็นชุดแต่งแบบท่อเหลี่ยมนะครับ ก็เดินเป็นสีบรอนซ์เงินตัดสีแดงนะครับ ก็ตัดสีดำนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย ถ้าใครชอบท่อกลมท่อเหลี่ยมไม่มีท่อก็สามารถเลือกแบบที่ต้องการได้ หมายความว่าชุดแต่งยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสอง สรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือจะเป็นงานเก็บงานโครเมียม อันไหนที่เป็นโครเมียมเนี่ยพยายามพ่นดำให้หมดนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหลังคาดำไม่เท่านั้นพ่นครึ่งคันด้วยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันที่เราเห็นอยู่นะฮะก็คือสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังคิ้วล้อกลับข้างนะครับตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะและของแต่งที่เราติดตั้งให้เป็นของแท้เนอะไม่ว่าจะเป็นโลโก้กันสาดมือจับแคร่าครับอันนี้รับประกันตลอดปีตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเลยนะว่าเราติดตั้งของแท้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะอันนี้ไม่ต้องผิดหวังเลยนะครับแล้วก็สิ่งเดียวนะฮะที่ให้กับทุกคันนะฮะแล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าทอดทิ้งมันเนาะมันเป็นแคมเปญที่คุ้มที่สุดของมิตซูและณเวลานี้ก็คือฟรีของเหลวห้าปีนะฮะฟรีของเหลวห้าปีคืออะไรผมเพิ่มให้นะฮะก็คือเวลาเราเข้าสู่น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองนะฮะลูกค้าไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับรวมถึงแม้กระทั่งค่าแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมิตซูจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถ้าคุณไม่มีแพ็กเกจแคมเปญห้าปีนี้คุณจะได้ช่วยเหลือฉุกเฉินแค่ปีเดียวนะฮะตรงนี้ก็มันจะดีกว่าไหมถ้ามีคนคอยมา support เวลาคุณลูกค้าไปรถเสียไม่สามารถออกจากที่นั่นได้นะครับเราโทรหามิตซูอย่างเดียวเลยนะครับมิตซูเข้ามาช่วย support ได้นะพาออกจากตรงนั้นได้นะครับตรงนี้ก็พยายามไม่อยากให้ลูกค้าทิ้งแคมเปญเนาะเพราะว่ามันเป็นแคมเปญที่มองไม่เห็นนะพอมองไม่เห็นเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับอันนี้มาย้ำให้อีกทีหนึ่งว่าอย่าลืมนะครับแคมเปญฟรีของเหลวนะครับพยายามกอดมันไว้แน่นๆนะฮะอ่าโอเคนะฮะก็คลิปนี้นะฮะคร่าวๆประมาณนี้นะครับหวังว่าใครจะชื่นชอบแนวทางการตกแต่งนะครับสีขาวนะประจำปียอดฮิต สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับถ้าใครชื่นชอบฝากพิมพ์ ศูนย์เก้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้เบสขอตัวไปก่อนและสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.